นี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะของการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยค่ะที่จะได้รับสวัสดิการแห่งรัฐนะคะโดยบรรยากาศเปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่ สาม เมษายนค่ะจนถึงวันนี้วันสุดท้าย สิบห้า พฤษภาคมนะคะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตามธนาคารต่างๆของรัฐที่เปิดรับลงทะเบียนมีประชาชนทยอยมายื่นเอกสารลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องค่ะตั้งแต่ก่อนเวลาเปิดทำการเช่นที่ธนาคารออมสินสาขาหาดใหญ่ในบางคนเนี่ยมารอยื่นเอกสารกันตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้านะคะเพื่อจะให้ได้คิวแรกป้องกันโอกาสที่จะมีความผิดพลาดค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายหากมีข้อผิดพลาดในการยื่นเอกสารเนี่ยนะคะจะได้ดำเนินการแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีวันนี้มีทั้งคนหนุ่มสาววัยกลางคนแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะในขณะที่ธนาคารก็ได้จัดเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกในด้านสถานที่บริเวณลานจอดรถนะคะเป็นจุดรับลงทะเบียนเอกสารค่ะโดยเฉพาะเลยเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็แยกออกไปจากส่วนลูกค้าปกตินั่นเองค่ะ ทั้งนี้การลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยรอบที่สองพบว่ามีประชาชนให้ความสนใจมาลงทะเบียนมากกว่ารอบที่ผ่านมาค่ะทั้งที่มาลงทะเบียนเป็นครั้งแรกและมาลงเป็นครั้งที่สองเนื่องจากว่าได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐจริงๆนะคะพร้อมกับขอบคุณรัฐบาลที่ได้ดำเนินโครงการนี้ค่ะแล้วก็ได้มีการขยายเวลาให้ด้วยค่ะ
ค่ะ